อุปกรณ์ประเภทไหนที่ต้องใช้เครื่องตัดไฟรั่ว
พี่เบฟครับ
อ๋อ
ทำไมรีไวเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วน้ำยังเย็นอยู่เลยอะครับ
เสียหรือเปล่า อูฉันคิดต้องซื้อใหม่อีกอะสิ
พี่เบฟครับ ถ้าจะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่ ต้องติดตั้งสายดิน และเครื่องตัดไฟรั่วด้วยนะครับ โดยเราอาจจะเลือกติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว บนแผงวงจรหลัก หรือเลือกที่จะติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว ป้องกันวงจรที่มีความเสี่ยง จากน้ำและความเปียกชื้น ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้ใช้งานได้รับอันตราย เช่น เต้ารับภายในและภายนอกอาคาร เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน อ่างอาบน้ำวน อ่างล้างชามและอ่างล้างมือ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ
รีวายพี่เบบซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นใหม่มาแล้ว
เยี่ยมไปเลย ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้อง นี่ไง
ฮะ กาน้ำร้อนเนี่ยนะ
เอ้า
โอ้
สนับสนุนรายการโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค